สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นวัตต์มิเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ที่เอามา ดี ไอ วาย ใช้งานได้ง่ายเป็นกล่องนะครับ เขาดูเหมือนว่าประกอบออกมาให้ใช้งานทั่วๆไป เวลาที่เราต่อใช้งานก็คือฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นไฟเข้านะครับ คุณสามารถเอาไปต่อกับ ดี ซี Jack ก็ได้ หรือจะเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ ที หกสิบ ก็ได้ ได้ทุกแบบเลยนะครับ มีสองเส้น มีสีดำแล้วก็มีสีแดงนะครับ ไฟออกก็เหมือนกัน ดำแดง เอาไว้ต่ออนุกรมนะครับ เวลาต่ออนุกรมเนี่ยเราจะวัดได้ทั้งกระแส วัดได้ทั้งโวลต์นะครับ แล้วเอามาคำนวณกัน ตัวนี้ วัตต์มิเตอร์ เขาเขียนว่าวัตต์มิเตอร์จริงๆ ก็คือสามารถอ่านค่าได้ทั้งกระแส โวลต์ แล้วก็วัตต์ รวมถึงวัตต์ R ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แอมป์ R ก็ได้นะครับ มาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานก็คือปกติแล้ว ก็จะมีอะแดปเตอร์เสียบไฟมาหรือว่าเป็น Solar Cell นี่แหละครับ จ่ายไฟเข้ามา แจ็คเนี่ยแล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะใช้เป็นแบบไหนได้หมดเลย ก็จะมีบวกลบนี่แหละครับ ผมเอาแจ็ค ดี ซี อะแดปเตอร์ทั่วไปมานะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็มาวัดดู พอเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็น สิบสองจุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับ แล้วเวลาที่เราต่อใช้งานก็คือเอามาต่อใช้งานกับอุปกรณ์ทั่วไป ผมจะต่อกับเราเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ พอเราเตอร์ติดขึ้นมาก็จะวัดได้นะครับ เราก็มาอ่านค่า การอ่านค่าก็อ่านง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีบริเวณนี้จะเป็นโวลต์นะครับ ที่เขาจ่ายมาเป็น สิบสองจุด ศูนย์แปด นะครับ ค่อนข้างละเอียดนะ กระแสที่กินอยู่ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ นะครับ เขาบอกว่าสเปค สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์เนี่ยครับ แต่จริงๆแล้วกินเกินด้วยนะ นิดหน่อยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แอมป์ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวเนี้ยเขากินเกินหรือว่ายังไงนะครับ กำลังไฟที่ใช้ก็ สิบสี่ สิบห้า วัตต์นะครับ ตรงนี้นะ อ่านค่าแบบนี้เลย ความสามารถขั้นสูงสุดที่เขาอ่านได้ก็คือ ศูนย์ถึงหกสิบ โวลต์นะครับ แรงดันที่เขารับได้นะ แล้วก็กระแสคือ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แอมป์ ซึ่งค่อนข้างเยอะ ไม่น่าล่ะให้สายไฟเส้นใหญ่มานะครับ ปกติเขานิยมเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปวัดพลังงานที่มาจาก Solar Cell นะครับ วัดโวลต์ Solar Cell ศูนย์ถึงหกสิบ โวลต์ ก็จะเป็น Solar Cell ไม่เกิน สี่สิบแปด โวลต์นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดเกินกว่านั้นก็จะไม่ได้นะครับ อุปกรณ์อาจจะไหม้ได้ แล้วก็กระแส ที่ส่งผ่านอุปกรณ์ตัวนี้จะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ ถ้าเกิดเกินนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน คิดว่าน่าจะประมาณนั้น การใช้งานทั่วไปนะครับ ก็มีแค่นี้ ตัวเป็นกล่องจริงๆเป็นพลาสติกนะครับ ประกอบมามีจอให้ดูง่าย ดู พอใช้นะครับไม่ได้สวยอะไรจริงๆผมมีสั่งมาสองรุ่นนะเดี๋ยวผมจะเอาอีกรุ่นหนึ่งมารีวิวให้ชมนะครับเป็นตัวที่เขานิยมเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ดูหน้าตาบ้านๆหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขานิยมเท่าตัวนั้นหรือเปล่าแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังสั่งอยู่เนี่ยนิยมมากๆนะครับตัวนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรพิเศษสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เอามาต่ออนุกรมแล้วก็อ่านค่าเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะลองวัด Solar Cell ให้ชมนะครับ คู่มือที่ให้มาค่อนข้างละเอียดมากนะครับแอบเห็นยี่ห้อแล้วเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ เนี่ยคุ้นๆกับอีกหน้าตาหนึ่งเลยอาจจะเป็นเจ้าของเดียวกันก็ได้นะครับแล้วคู่มือเป็นฉบับเดียวกันค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับอย่างที่เห็นนะผมเองก็ไม่ได้ใช้บางฟังก์ชันนะครับก็ขออนุญาตไปเร็วนิดนึง อีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นรายละเอียดการเชื่อมต่อ วิธีการใช้งานการวัดแบบต่างๆวัดแบตเตอรี่วัดแบตเตอรี่ charger นะครับแล้วก็ วัดรูปแบบอื่นๆซึ่งบางอย่างผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะครับเพิ่งใช้งานเอามาวัดไฟที่วิ่งผ่าน Solar Cell ก็เลยมีโอกาสได้ซื้อตัวนี้มาใช้นะครับก็ตามนี้ท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมจะลองศึกษาและอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงมีคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ผมจะลองศึกษาเพิ่มหากมีอะไรที่พิเศษมากกว่านี้เดี๋ยวจะเอามาแนะนำเพิ่มนะครับ ผมลองต่อทดสอบเพื่อวัดไฟที่มาจากแผง Solar Cell เราก็เอามาต่ออนุกรมแบบนี้เลยครับฝั่งซอสก็คือแผง Solar Cell นะครับฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาก็จะเป็นไปยังตัว charger ตามรูปนะครับเพื่อที่จะดูว่าไฟจากแผง Solar Cell เป็นยังไงบ้างมากี่โวลต์แล้วก็กี่วัตต์นะครับซึ่งแผง Solar Cell เนี่ยผมติดที่ระเบียงนะตรงนี้เป็นระเบียงคอนโดมีสามแผงนะครับ ผมจะดูว่าไฟที่วิ่งผ่านมายังตัววัดตัวเนี้ยเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแดดเตรียมพร้อมนะครับสังเกตดู การเชื่อมต่อก็จะเป็นลักษณะนี้แดดกำลังเริ่มมานะครับตอนนี้ก็แผงรับแดดเรียบร้อยนะครับแต่ว่ารับไม่เท่ากันนะแผงกลางจะรับแดดค่อนข้างเยอะนะครับแต่แผงซ้ายเนี่ยแดดนิดเดียวเองซึ่งค่าที่ได้เป็นการรวมกัน กระแสจะมารวมกันสองเส้นแบบนี้ต่อขนานกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาวัดให้ดูว่าแผงที่กำลังวัตต์ไม่เท่ากันแล้วก็รับแสงไม่เท่ากันไฟจะมารวมกันได้หรือเปล่าเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับเขาจะวัดได้เป็นโวลต์โวลต์รวมนะครับที่มาก็ประมาณยี่สิบโวลต์ส่วนกระแสก็วิ่งวิ่งขึ้นลงนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์ ประมาณนี้หนึ่งร้อยวัตต์นี่ก็ประมาณ เฉียดประมาณ เจ็ดแปด แอมป์นะครับ แสงที่ได้เนี่ยแผงกลางค่อนข้างที่จะรับแสงเยอะ แล้วก็ตัวเนี้ยรับครึ่งเดียวนะครับ แผงซ้าย ซึ่งผมอยากพิจารณาอยากจะพิสูจน์ดูว่าถ้าเกิดว่าต่อขนานกัน แล้วก็แผงรับแสงไม่เท่ากัน กระแสที่ได้และโวลต์ที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพิสูจน์ให้ชมนะครับ คลิปนี้เอาตัววัดมารีวิวให้ชมก่อน ตอนนี้สังเกตดู กำลังวัตต์ หนึ่งร้อยสี่ วัตต์นะครับ จริงๆก็เต็มทั้งสองแผงนะ แผงละ ห้าสิบ วัตต์นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วกระแสที่วัดได้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า แอมป์นะครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจเอาเครื่องวัดมารีวิวให้ชมนะครับ สวัสดีครับ